สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ในการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ เราก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนนะคะ ที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน แบบที่สองนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ กับ เก้าพันหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ มีกี่หลักนะคะ จะมีห้าหลักด้วยกัน ส่วน เก้าพันหกสิบเจ็ด นะคะ จะมีสี่หลัก จะเห็นว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ มีจำนวนหลักที่มากกว่านะคะ เก้าพันหกสิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ มากกว่า เก้าพันหกสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าอีกแบบหนึ่ง เก้าพันหกสิบเจ็ด น้อยกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ นะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จำนวน แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ กับ หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ มาดูว่า แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ เป็นจำนวนที่มีหกหลักนะคะ ส่วน หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนที่มีเจ็ดหลักนะคะ จะเห็นว่า แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ มีจำนวนหลักที่น้อยกว่า หนึ่งล้าน ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ น้อยกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด มากกว่า แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะคะ มาดูนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากัน จะเห็นว่า แปดพันสองร้อยยี่สิบห้า กับ เจ็ดหมื่นสองร้อยห้าสิบ นะคะ แปดพันสอง แปดพันสองร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมีสี่หลักนะคะ ก็จะน้อยกว่า นะคะ เจ็ดหมื่น สองร้อยห้าสิบ นะคะ จำนวนนับที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าก็จะมีค่าน้อยกว่านะคะ ส่วน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ กับ เก้าพันหกสิบเจ็ด นะคะ จะเห็นว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ จะมีจำนวนหลักที่มากกว่า เก้าพันหกสิบเจ็ด ฉะนั้นจำนวนนับที่มีจำนวนหลักมากกว่าก็จะมีค่ามากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันเลย
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กับ เจ็ดแสนแปดพันสี่ร้อย น้องๆเห็นใช่ไหมล่ะคะ ว่าจำนวนนับสองจำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากันค่ะ ซึ่งมีวิธีการเปรียบเทียบได้ง่ายๆนะคะน้องๆ นั่นก็คือให้เราเปรียบเทียบจากเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อนค่ะ น้องๆจะเห็นว่าเลขโดดที่อยู่ในหลักซ้ายมือสุดของ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คือเลขสี่ มีค่า สี่แสน ส่วนเลขโดดที่อยู่ในหลักซ้ายมือสุดของ เจ็ดแสนแปดพันสี่ร้อย คือเลขเจ็ด มีค่า เจ็ดแสน ซึ่งสี่ มีค่าน้อยกว่า เจ็ด ดังนั้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม น้อยกว่า เจ็ดแสนแปดพันสี่ร้อย หรือก็คือ เจ็ดแสนแปดพันสี่ร้อย มากกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างต่อมาจำนวนนับ ห้าแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบห้า กับ ห้าแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อย จำนวนนับสองจำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากัน คือหกหลัก ต้องเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดของแต่ละจำนวน ซึ่งพบว่าเป็นเลขห้าเหมือนกัน จึงต้องเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป พบว่าเป็นเลขหกเหมือนกัน จึงต้องเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป คือเลขแปดและเลขสาม ซึ่งแปดมีค่ามากกว่าสาม ดังนั้น ห้าแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบห้า มากกว่า ห้าแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อย หรือ ห้าแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อย น้อยกว่า ห้าแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เราสามารถใช้หลักการเปรียบเทียบเลขโดดทางซ้ายสุดทีละตำแหน่งนี้ ในการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากันได้ตลอดนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ
จำนวนนับ สิบสองล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด กับ สิบสองล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ด ร้อยแปดสิบเก้า จำนวนนับมีแปดหลัก ซึ่งก็คือหลักสิบล้าน เท่ากันทั้งสองจำนวน ต้องเปรียบเทียบเลขโดดทางซ้ายสุดทีละตำแหน่ง ตำแหน่งแรกพบว่าเป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน จึงเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป ซึ่งพบว่าเป็นเลขสองเหมือนกัน จึงเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป พบว่าเป็นเลขสามเหมือนกัน จึงเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป คือเลขสี่และเลขห้า พบว่าสี่น้อยกว่าห้า ดังนั้น สิบสองล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด น้อยกว่า สิบสองล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หรือ สิบสองล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มากกว่า สิบสองล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด น้องๆ คะ การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนั้น มีข้อสังเกตง่ายๆ คือให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดก่อน ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวของจำนวนใดมากกว่า จำนวนนั้นจะมากกว่า และถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักถัดไปทางด้านขวาทีละหลัก ด้วยวิธีเดียวกันนั่นเองค่ะน้องๆ เพื่อทดสอบความเข้าใจการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีหลักเท่ากัน เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
อ่านักเรียนก็ได้ฟังคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็ นักเรียนคงเข้าใจหลักการเปรียบเทียบจำนวนทั้งสองแบบแล้วนะคะอ่าแล้วครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนนะคะ อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนทำใบงานนะคะ แล้วอย่าลืมทำนะคะนำส่งครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ